5 จุดเด่นนะครับทำไมถังเก็บน้ำ M-TECH ถึงเหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้ 5 จุดเด่นนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ M-TECH เนี่ยเหมาะกับโรงงานอุตสาหกรรมของท่านหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมหลากหลายทำไมถึงต้องเลือกใช้ M-TECH อยู่นะเพราะว่าโครงการบางโครงการเนี่ยที่ให้เราเข้ามาเนี่ยจุดเด่นของเราคืออันดับแรกเลยนะครับเรามีทีม engineer คอยออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองเพราะว่างานออกแบบหรือว่างานติดตั้งเนี่ยของเราเนี่ยชัดเจนมากนะครับงานออกแบบไม่ว่าจะเป็นงานยากงานง่ายงานเพิ่มท่องานเพิ่มฝาถังครับอันนี้คือจุดเด่นแรกของเราเราสามารถออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับจุดเด่นข้อที่2นะครับก็คือมาตรฐานการผลิตนะครับจริงๆทีม M-TECH เราให้เรื่องมาตรฐานการผลิตมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการ test น้ำนะครับการส่ง material ทดสอบที่ห้องแลบนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานมอกนะครับหรือว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องการความแข็งแรงทางด้านถังเก็บน้ำอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ M-TECH ของเรานะครับที่เราซีเรียสหรือว่าเราให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพและมาตรฐานเป็นหลักเลยนะครับข้อ3นะครับจุดเด่นอีกข้อนึงนะครับเรามีระบบท่อหรือระบบระบายอากาศที่ดีไม่ให้ถังยุบตัวถังแตกได้นะครับถ้าด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นนะครับไอ้ตัวเนี้ยถัง manhole ของเราก็จะมีนะครับตัวนี้เราใส่ทั้ง manhole ทั้งท่อระบายอากาศซึ่งเป็นข้อดีของเราเลยนะครับเพราะว่าถังเก็บน้ำของเราที่ออกแบบมาเรื่องการ flow dynamic ของน้ำเนี่ยมันจะไม่ทำให้ถังเนี่ยยุบตัวเลยนะครับเวลาเราพูดอาจจะไม่เห็นภาพนะครับวันนี้ผมพามาดูงานที่เราออกแบบดีไซน์นะเช่นงานท่อพวกนี้นะครับอันนี้เป็นฝา manhole นะครับตัวนี้สำคัญนะครับส่วนใหญ่ของลูกค้าเนี่ยจะไม่ค่อยติดตั้งตัวนี้ไปนะครับเพราะว่าช่วยเรื่องลดราคาได้นะครับจริงๆที่อื่นเนี่ยไม่ค่อยทำเพราะว่าจะลดราคาแต่จริงๆที่เนี่ยเราทำนะเพราะว่าเวลาเราล้างถังเราจะเข้าไปที่ในตัวถังเนี่ยได้นะครับสองท่อที่เราเดินเนี่ยครับจะได้มาตรฐานเป็นท่อที่หนานะครับน็อตที่เราใช้เนี่ยจะเป็นน็อตสเตนเลสทั้งหมดซึ่งก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับแล้วก็ตัวฝานะครับหนามากของเรานะถ้าที่อื่นเนี่ยจะเป็นฝาบางๆนะครับของเราเนี่ยหนาเลยนะครับตัวนี้จะแข็งแรงและทนทานกว่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นงานที่เราเสริมเข้ามาให้กับลูกค้าครับผมจุดเด่นข้อที่4ของเรานะครับก็คือเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะครับซึ่งพอเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองการควบคุมคุณภาพนะครับหรือว่าการ test การรับประกันนะครับของเราเนี่ยก็จะมีคุณภาพไปด้วยนะครับอย่างเช่นของเราเนี่ยพอเราผลิตออกไปนะครับเราการันตีการรับประกันเนี่ย10 ปีเลยอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ลูกค้าใช้แล้วนะครับถ้ามีปัญหานะครับสามารถเคลมได้นะครับหรือว่าถ้าใช้แล้วไม่พอใจนะครับทาง M-TECH เรายินดีเปลี่ยนถังให้ทันทีเลยนะครับปัญหาที่เจอทั่วไปส่วนใหญ่เวลาซื้อถังไปแล้วลูกค้าอาจจะเจอปัญหารั่วแตกแล้วก็เปลี่ยนเคลมไม่ได้นะครับเขาจะไม่ให้เคลมแต่ถ้า M-TECH เนี่ยเรารับประกันการเคลม 100% นะครับจุดเด่นข้อที่5ก็คืองาน service งานบริการของเรานะครับหลังจากที่ลูกค้าสั่งซื้อถังเก็บน้ำไปแล้วเรามีบริการตั้งแต่ออกแบบติดตั้งจนเดินท่อวางระบบให้ใช้งานได้เลยซึ่งลูกค้าสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ซึ่งงานติดตั้งงานระบบงานดูแลเรื่องระบบน้ำเนี่ยให้ทาง M-TECH เป็นทีมดูแลนะเพราะว่าทีมเราเนี่ยเสนออุปกรณ์แล้วก็ solution เนี่ยครบวงจรเลยโดยที่เจ้าของไม่ต้องมาเสียเวลานะครับเพียงแค่บอกเรามาว่าต้องการอะไรทีมช่างเราเดินเรื่องและทำให้หมดครับเราแค่ตรวจสอบแล้วก็เช็คความเรียบร้อยแค่นั้นเองครับก็เป็นระบบติดตั้งของเราที่ มีทีม service ของเราเองที่คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ อันเนี้ยก็เป็นงานติดตั้งหรือว่างานเดินระบบของถังเก็บน้ำของเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าจุดเด่นของ M-TECH ของเราเนี่ยมันก็เป็นจุดเด่นที่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ลูกค้าเก่าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำกับเราเยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทาง M-TECH ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายแล้วก็มอบคุณค่าดีๆให้กับลูกค้านะครับ อย่าลืมนะครับว่าใครยังคิดไม่ออกนะครับงานออกแบบงานติดตั้งนะครับแล้วก็งานบริการหลังการขายรวมถึงงานรับประกันเนี่ยก็ติดต่อที่ M-TECH หรือสอบถามมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับถังดีมีมาตรฐานต้อง M-TECH เท่านั้นครับผม